การหย่าร้างดูกันตรงไหนนะครับ คือถ้าจะดูการหย่าร้างเนี่ยนะ มันก็มีจุดให้ดูได้หลายที่นะ วันนี้ก็จะมาไล่ให้ดูว่าควรจะดูจุดจับจุดสังเกตนะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะ เส้นหัวใจก่อน เพราะเส้นหัวใจมันคือด้านของเกี่ยวกับด้านของความรักโดยตรงเลย อารมณ์ความรู้สึกตัวนี้มันเป็นอารมณ์ภายในจะถูกถ่ายทอดมาทางด้านความรู้สึกความรัก นะครับ ดูเส้นหัวใจละเส้นแรกนะเบอร์หนึ่ง เส้นหัวใจเป็นอะไรล่ะ เป็นเกาะบ้างละ ถ้าไม่มีเกาะมันก็มีเป็นขาดขาด จะเป็นขาดเป็นสองเส้นสามเส้นก็คือหย่าร้างหลายครั้ง นะสองครั้งสามครั้งก็ตามดูที่เส้นมันขาด นะครับอันนี้คือให้ดูที่เส้นใจละหนึ่งละ ตัวที่สองมาก็ดูที่เส้นสมองได้นะ เนี่ยเส้นสมองแบบนี้ได้เนี่ยตัวอย่างเลยเนี่ยมันจะมีเส้นหนึ่งว่วงเป็นเส้นสมองตัวหนึ่งฉีกลงมาอย่างนี้เนี่ยลงมาตัดอย่างนี้เนี่ย นี่คือตัวของเส้นสมองจะมาแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย มาชนเข้าที่ เส้นวาสนานะ หรือแม้แต่มันไม่ชนมันก็บอกว่ามันจะต้องมีเรื่อง อะไรดูที่สองก็คือดูที่เส้นสมองด้วย จุดที่สามดูที่เส้นชีวิตได้เหมือนกันเส้นชีวิตขาดนะ เนี่ยก็คือจุดขาดก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันตรงนี้ แต่เส้นชีวิตขาดเนี่ย มันก็คือการหย่าร้างได้เหมือนกันนะถ้ามันจุดมาเดินมาอยู่ในจุดที่เส้นมันขาดนะ แต่ตัวเส้นชีวิตเนี่ยอาจจะทายได้สองทางก็คือมาถึงการโยกย้ายการเปลี่ยนชีวิตหย่าร้างแล้วก็ย้ายบ้านย้ายที่อยู่ออกจากกันก็ได้ อีกจุดหนึ่งก็คือดูที่เส้นคุ้มกันนี่แหละเนี่ย เส้นคุ้มกันเส้นช่วยเหลือมันขาดเหมือนกัน มันขาดถ้าขาดหลายเส้นก็คือ มีโอกาสได้คู่หลายคนได้แหละ แล้วก็ จะกี่จุดแล้วดิ1 2 3 4จุดแล้ว อีกจุดหนึ่งก็คือเส้นวาสนา วาสนาสั้นไม่ผ่านเส้นสมองนั่นแหละนะไม่ผ่านเส้นสมอง ไม่วิ่งมาหยุดแถวๆที่เราลำบาก หรือไม่ไปชนเลย มันก็คือจะเกิดเป็นการหย่าร้างได้เพราะเป็นวาสนาที่ยังไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ วาสนายังลำบากมันเลยต้องขาดคนช่วยเหลือนะ ประกอบอีกตัวหนึ่งก็ดูที่เนินเส้นอาทิตย์เป็นเกาะเป็นอะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ แม้แต่เส้นเรื่องคู่นะเส้นเรื่องคู่ด้วยเหมือนกันนะเพราะตัวนี้จะเป็นด้านของอารมณ์ด้านของความรู้สึกเส้นเรื่องคู่นี่ถ้ามันวกลง ชนอย่างนี้ หรือมาอย่างนี้ แตกคนละทิศละทางนี้ มันก็คือความบอกว่าความรักจะไม่สมหวังแล้ว นะมันก็ดูไปประกอบกับเส้นหัวใจเส้นอื่นๆนั่นแหละหลายๆจุดนะ มันก็จะบ่งบอกว่าโอกาสของการหย่าร้างมันจะมีมากน้อยแค่ไหนให้ดูได้อย่างที่จุดที่ไล่มามันตรงกันหลายจุดหลายที่ มันตรงกันหลายจุดหลายที่ก็คือโอกาสมีหย่าร้างนะมันสูงมันจะเกิดแน่ๆนะครับ ก็คือนั่นแหละหนึ่งเส้นหัวใจเส้นสมองเส้นชีวิตเส้นคุ้มกันเส้นวาสนาเส้นเรื่องคู่นะครับ มีเกาะเนินอาทิตย์เส้นตัดเยอะๆเนินอาทิตย์พวกนี้ด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเส้นหัวใจแบบนี้นะเนี่ยอย่างมือตัวอย่างนี่ รับรองว่าไม่แน่ๆมีการเลิกลาหย่าร้างกันแน่ๆนะจะเป็นหม้ายสาวหรือหม้ายไม่สาวเนี่ยก็ต้องดูที่วัยและอายุนั่นแหละ จะไม่ว่าจะแต่งเร็วหรือแต่งช้าถ้ามีเส้นหัวใจแบบนี้นะมันมีการหย่าร้างแน่ๆแต่ก่อน30หลัง30หรือหลัง40ถ้าคุณหน้าตาดีหุ่นสวยหุ่นสวยหน้าตาดีแล้วก็ มันก็จะมีคน มาร้องเพลงจีบคุณแน่ๆนะส่วนจะเพลงอะไรนะอาจจะเป็นเพลงนี้ก็ได้ หม้ายสาวเจ้ามีเสน่ห์หาที่ขี้เรไม่มีนงเยา ยามเธอเดินยังกับนางสาวไทยช่างแปลกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้า บุญคู่คงจะอยู่ที่เรา เห็นหุ่นเจ้ามันเตะเบ้าลูกกระตา นี่ก็จะประมาณเพลงนี้นะ ถ้าเขาร้องเพลงเป็นเขาอยากจะร้องเพลงจีบคุณนะ